คุณผู้ชมคะสำหรับความดึงดูดความน่าลงทุนของเวียดนามก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะและอีกด้านหนึ่งก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่อีกด้านหนึ่งเวียดนามมีศักยภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องของสภาพเศรษฐกิจและทรัพยากรติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
แต่ว่าสำหรับประเทศอื่นในอาเซียนจะเป็นอย่างไรนะคะความเนื้อหอมของใครจะมีมากน้อยกว่ากันถ้าเทียบกับเวียดนามเดี๋ยวเราจะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชผู้อำนวยการศูนย์การค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับสวัสดีท่านผู้ฟัง
ค่ะวันนี้
ครับผม
ค่ะ เราคุยกันเรื่องความเนื้อหอมนะคะอาจารย์ตอนนี้
ครับ
มีชอบมีคนพูดว่าถนนทุกสายมุ่งสู่เวียดนามอาจารย์มองว่ายังไงคะ
เห็นด้วยครับแล้วผมคิดว่าหลังจากที่เมียนมามีการ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะก็ยิ่งเป็นแรงส่งทำให้เวียดนามเนี่ยได้รับความสนอกสนใจจากนานาประเทศที่เป็นนักลงทุนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ
ค่ะ
เพราะหลายธุรกิจในที่ไม่ทำในเมียนมาเนี่ยก็หันไปที่จะไปลงทุนนะครับในประเทศเวียดนามมากขึ้น แรงส่งสำคัญเสน่ห์ของเวียดนามนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบก็ผมคิดว่าในอาเซียนเนี่ยถ้าในแง่ของสาวที่เป็น หนุ่มๆนักลงทุนมองมากที่สุดก็จะเป็นเวียดนามนี่แหละฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเสน่ห์เวียดนามเนี่ยถ้าเราไล่เรียงกันมีหลายเรื่องเหลือเกิน ค่าจ้างถูก แรงงานเยอะครับติดประเทศจีนเมื่อกี้คุณทิวริบบอกติดประเทศจีนจีนเป็นตลาดใหญ่มาก
ค่ะ
และผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณทิวริบครับที่ทำให้เวียดนามติดปีกนี่นะฮะก็คือการทำเขตการค้าเสรี
ค่ะ อืมค่ะ
เขตการค้าเสรีนั้นที่เรียกว่าเขตการค้าเสรีเวียดนามกับสหภาพยุโรป จะติดปีกเขายังไงฮะติดปีกให้เขาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เป็น อุตสาหกรรมแปรรูปมากขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะสินค้าผักผลไม้เวียดนามเยอะมากนะฮะประเทศไทยก็ผลิตผลไม้เยอะเวียดนามก็เยอะแต่เขามีจุดอ่อนเรื่องการแปรรูป
อืม
FTA ของ เวียดนามกับยุโรปเนี่ยจะไปเติมเต็มเรื่องของการแปรรูปเพราะนั้นเวียดนามตั้งเป้าหมายเป็นอุตสาหกรรม 4.0 เหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศอาเซียนอีกหลายประเทศเลยครับคุณทีวีครับ
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้ถ้าประเทศไทยเทียบกับเวียดนามแล้วเนี่ยเรายังมีความได้เปรียบบ้างไหมคะอาจารย์เราจะแข่งกับเขาได้ในด้านไหนบ้างคะ
ผมคิดว่าเรา ในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยเราพัฒนาไปไกลกว่าเขาณวันนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่วิ่งเร็วกว่านี้เวียดนามมีโอกาสที่จะแซงหน้าประเทศไทย
ค่ะ
เม็ดเงินลงทุนวันนี้เนี่ยนะครับคุณธิริครับมากกว่าประเทศไทยนะในเวียดนามเนี่ย
อืม
มากกว่าประเทศไทย มูลค่าการส่งออกของเวียดนามเนี่ยสูงกว่าประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าเราแยกว่าแล้วเรามีเสน่ห์อะไรบ้างผมคิดว่าต้องเน้นอุตสาหกรรมที่เรามีความถนัด นะครับขยับไปจากที่มันเกิน
ค่ะ
2.0 ไปอ่ะเกือบจะเป็น 4.0 นะตรงนี้เราน่าจะมีสถานะที่ดีกว่าเวียดนามขณะนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานเราดีไหมอ๋อเราก็ดีแต่เวียดนามกำลังมาไง
อืม
เวียดนามกำลังมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะปีนี้สิ้นปีนี้นะเราจะเห็นรถไฟภายในโฮจิมินห์น่ะเขาเรียกเป็น
ค่ะ
รถไฟเมโทร สายเบนทันไปยังจุดต่างๆในโฮจิมินห์ นะครับนั่นแหละเห็นชัดเจนแล้วนะครับรถคล้ายๆรถไฟฟ้าของเขาอะนะครับเปิดแล้วเพราะนั้นเส้นทางการขนส่งนอกจากโฮจิมินห์หรือเมืองต่างๆของเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นเกิดการลงทุนมากขึ้นเลยขณะนี้เพราะนั้นมัน
ค่ะ
ผมคิดว่าเวียดนามเนี่ยเขามองข้ามประเทศไทยไปนะ ในมุมมองของผม
<laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขา benchmark
ค่ะ
กับประเทศไทยนะเขาเทียบกับประเทศไทยแต่ตอนนี้บอกว่าเขามองเกินไปกับประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นที่คุณทิมริบอกว่าเกาหลีใต้ไปลงทุนเกาหลีใต้ลงทุนเยอะอยู่แล้วไปลงทุนเพิ่มอีกนะครับไม่ต้อง สนใจเรื่องใดเลยเพราะนั้นเขามีความพร้อมมาก จริงๆในเวียดนามนะครับ
ถ้างั้นเท่าที่ฟังนี่ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าณนาทีนี้เนี่ยก็ยังมีความได้เปรียบอยู่บ้างแต่ถ้าไม่รีบวิ่งหนีเนี่ยโดนแซงแน่นอนถูกไหมคะอาจารย์
แซงแน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เป็นจุดเด่นที่ผมลืมพูดให้คุณจิริและท่านผู้ชมฟังก็คือว่านโยบายเศรษฐกิจของเวียดนามนะครับต่อเนื่อง เพราะนั้นเนี่ยการที่นักลงทุนจะไปลงทุนก็ต้องมองเรื่องนี้เป็นหลักถูกไหมครับเกิดว่าไปแล้วปีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสะดุดอ้าวก็ต้องมาตั้งต้นใหม่แต่เวียดนามไม่เป็นอย่างนั้น4
อืม
ปี 4 ปีตามบล็อกเลยนะฮะเพราะนั้นนโยบายเศรษฐกิจเวียดนามต่อเนื่องอันนี้เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ นักลงทุนต่างชาติอยากจะเข้าไปลงทุนในเวียดนามเพราะนั้นเสน่ห์ของเขาเสน่ห์ของสาวเวียดนามในแง่ของการลงทุนเยอะเหลือเกินฮะค่าจ้างถูกแรงงานเยอะมี FTA กับยุโรปและ FTA อีกหลายฉบับแต่ที่สำคัญก็คือมีนโยบายที่ต่อเนื่อง 4-5 ประเด็นนี้เราก็มามองย้อนกลับประเทศไทยเพื่อจะตอบโจทย์คุณธีริว่าแล้วเราจะมีเสน่ห์อีกไหม
อืม ค่ะ
อ่ะผมว่า 4-5 ประเด็นนี้ท่านผู้ชมได้ลองไปตัดสินใจว่า เรามีความแตกต่างกับเขาหรือไม่อย่างไรณวินาทีนี้ครับผม
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับเรื่องเสน่ห์ของสาวๆในอาเซียนวันนี้นะคะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะและนั่นก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมตอนนี้สาวๆในอาเซียนเนี่ยเนื้อหอมกับการลงทุนมากนะคะโดยเฉพาะเวียดนามค่ะก็เพราะว่าความมีเสถียรภาพทั้งด้านนโยบายที่ต่อเนื่องทุกๆ4ปีนะคะแล้วก็เสถียรภาพด้านการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องมามองแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะให้ยังอยู่แซงหน้าเขาได้ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ